สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุ้ยแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ cute ๆเนาะ Pick one card นะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบนะคะ Message from a little girl นะคะ ข้อความจากสาวน้อยอ่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีไพ่ให้เลือกนะคะ3กองนะคะ หรือ3ใบเนาะ โดยเลือกจากอันนี้ กองที่1หรือใบแรกนะคะ Snow White กองที่2หรือใบที่2 Ariel และกองที่3หรือใบที่3 Aurora นะคะทำใจให้สบายเนาะนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันนะคะ ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดทั้งสิ้น เลือกได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันค่ะ ใครเลือกสาวน้อยคนนี้ Snow White เขาอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ สาวน้อยของเรา Innocence can still see with the eyes of wonder. ความรู้สึกอ่อนเยาว์เนี่ยนะคะ มันยังสามารถมองเห็นได้เนาะ จากสายตาที่แบบว่า เห็นอะไรแล้วรู้สึกแบบประหลาดใจอะ่ะ คือเวลาเรามีความรู้สึกแบบประหลาดใจเนี่ยมันมีการที่แบบว่า มันมีความสนุกนะ มันมีความอยากรู้ อยากเห็น อยากค้นหา มันเหมือนกับ คือเหมือนแบบทำให้เราอะค่ะ กลับไปเป็นอะไรแบบเด็กอีกครั้ง หรือมีความนึกถึงความอ่อนเยาว์ในใจอีกครั้งนะคะ มันอาจจะเป็นการ escape หรือหลบจากความเครียดนะคะ ต่างๆที่เราเจอในแต่ละวันเหมือนกันนะคะ ลองฝึกมองโลกด้วยสายตาแบบใสๆดูบ้างก็ได้นะคะอ่ะใบที่สองหรือกองที่สอง Ariel Ariel อยากจะบอกอะไรจ๊ะตอบ The dance of life lasts for all eternity. Take part in it. การเต้นรำแห่งชีวิตนะมันอยู่ไปตลอดนะคะ ตลอดกาลนะคะ ขอให้เราอะมีส่วนร่วมกับมัน เช่นไร เหมือนชีวิตที่เราใช้เนี่ยนะคะ ถ้าเรามองมันว่ามันเป็นเหมือนบทเพลงนะคะ เราก็เต้นรำไปตามบทเพลงนะคะ เมื่อมันมีคำว่าบทเพลงนั่นหมายถึงว่าให้ใช้ชีวิตนะคะ ไปอย่างมีความสุขนะคะ อย่ามองว่า มันเป็นเรื่องทุกข์ มันเป็นเรื่องยากนะคะ ฉันจัดการมันไม่ได้แน่เลย ฉะนั้นลองปรับมุมมองใหม่นะคะ แล้วลองไปเต้นรำนะคะ กับจังหวะชีวิตดูสิ มีการโยกด้วย <laughs> อ่ะกองที่3หรือใบที่3นะคะ เอ๊ะจริงๆใบเนี้ยขยับร่างหน่อยก็ได้นะ <laughs> นะคะ ถ้าช่วงนี้แบบ dance มันมีคำว่า dance เนาะ ถ้าช่วงนี้แบบโอเค ออกไปเข้าคลาสซุมบ้าก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย ก็เต้นอยู่ที่บ้าน เปิด YouTube ค่ะนะคะ หลักสูตรคอร์สเต้นซุมบ้าเยอะแยะนะคะ ขยับร่างขยับร่างกัน มี dance <laughs> อ่ะกองที่3หรือใบที่3เขาอยากจะบอกอะไรกับเราจ้ะออโรราสาวน้อยชุดชมพู อุ๊ปส์อย่าหล่นจ้ะ With clarity comes insight and with insight your understanding will grow นะคะ เมื่อเรารู้สึกกระจ่างตั้งแต่ข้างในนะ เราก็จะมองเห็นภาพนะคะ หรือเข้าใจอะไรได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้เราอะสามารถเติบโตได้อย่างมั่นใจหรือชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะเรามีภาพที่ชัดเจนแล้ว เรารู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไร เราจะเดินไปที่ทางไหน เราจะไม่มีการหลงทางหรือมืดบอดนะคะ ก็ไพ่จิ๋วนี้นะคะ เป็น Tiny Card เนาะ อันนี้เป็นสำรับเมื่อกี้ลืมบอกตั้งแต่ตอนต้นไม่เป็นไรค่ะ The Wisdom of Elves and Fairies นะคะ Messengers of the Miraculous ก็เป็นเหมือนแบบเป็นข้อความดีๆนะคะ เป็น positive vibes กำลังใจดีๆเนาะ ให้เราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดหรือทำให้เรารู้สึกแบบ คิดในแง่เชิงบวกมากขึ้น แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะแอคทำอะไรมากขึ้นนะคะสำหรับนี้นานแล้วนะคะ ผลิตมาตั้งแต่ปี 2001 ปีนี้ 2021 นะ ก็ 20 ปีแล้วนะคะ จริงๆมันจะเป็นอยู่ในซีรีส์ที่แบบว่าเป็น Tiny Card มี3 deck นะคะ จะมี The Wisdom of Elves and Fairies นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ La Force des Anges นะคะ อันนี้เวอร์ชันภาษาอังกฤษจะเป็นเขาเรียกว่า Angel Power นะคะ แต่ว่าที่พี่มุกได้มาจะเป็น French version เดี๋ยววันหลังจะเอามาทำเป็น Pick One Card น่ารักน่ารักนะคะ ก็ที่จบเอกฝรั่งเศสมาก็ได้ใช้กับการอ่านไพ่นี่แหละ ส่วนอีกสำรับหนึ่งเขาจะชื่อว่า The Buddha Card นะคะ อันนี้ยังไม่มา <laughs> กำลังสั่งไปนะคะ ก็เป็นคอลเลกชันที่น่าเก็บเหมือนกันค่ะ จะเล็กนะคะกระจิ๋วหลิวน่ารักเลยทีเดียวเนาะเผื่อใครสนใจก็ลองไปตามกันได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ใช่ ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้น และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ